มีอะไรที่ยังเป็นความทรงจำอยู่ทุกวันนี้
ก็ที่ว่าท่านเวลาท่านกลับท่านก็จะสอนที่ว่า ถ้าเราทำงานอยู่เรื่อยๆมันจะไม่เหนื่อย เวลาเรา นานๆทำมันจะเหนื่อย ท่านจะรับสั่งว่าเวลาท่านกลับ เวลากลับเรารับไปรับเสด็จท่านลงจากตำหนักเราก็ยืนแถวท่านก็รับสั่ง แต่ข้าราชการเขาก็อย่างนะ เขาก็ไปแต่เราเขาก็รับสั่งอย่างนี้
ดีใจไหมที่องค์ท่านได้มีพระปฏิสันถานด้วย
ก็ดีใจแหละ <laughs> มันก็ต้องดีใจ คือ อย่าง ท่านที่ท่านปลด ที่วันท่านปลดเนี่ย ไอ้ที่ผมรับปลดมาเนี่ย ท่านรับสั่งไว้ว่า ไม่ให้คนเก่าออกนี่รับสั่งไม่ได้รับสั่งนะแต่ผมนะเขารับสั่งจากผู้ดูแลเดี๋ยวนี้ยังอยู่ ผู้ดูแลคนนี้ยังอยู่ผู้หญิงนี่นะ ว่าจะเปิดคนเก่าออกฉันจะมาอยู่ที่นี่ แต่ท่านก็อยู่จริงๆแล้วท่านอยู่ได้2 ปีเลยมั้งแล้วก็ท่านก็ทรงประชวรก็กลับนู่นแหละ อยู่ได้2 ปีผมออกแล้วนะอยู่ได้2 ปี แล้วก็ท่านก็ประชวรแล้วก็ไปอยู่กรุงเทพแล้วไปอยู่กรุงเทพระยะหนึ่งเรากลับมาใหม่ แล้วก็เจ็บอีกก็กลับอีกตั้งนั้นก็ไม่ได้มาอีก แล้วตอนหลัง สมเด็จย่า ท่านเลี้ยงนะท่านมีเลี้ยงที่ตำหนักน้อย ท่านก็ตำหนิบอกว่า มันรก คือรกเขาก็หัวหน้าเขาก็เลยเปลี่ยนผมคอผมลงจากตำหนักใหญ่ ลงมาอยู่ตำหนักน้อย ทีนี้ไปมาอยู่สวนแล้ว แต่ตำแหน่งมันอยู่แถวที่ แต่ลงมาอยู่สวน ก็อยู่สมเด็จย่ามา จนจะเป็น38 38 ปีหรือไงจำไม่ได้ผมอยู่ตั้งแต่นั้นมาแหละ จนผมปลดละ แล้วก็ <coughs> ช่วงที่ผมมาทำนั่นนะ คือไอ้นี่ไงไอ้หญ้าญี่ปุ่นนะมันอยู่ใน ในที่ น้ำพุอ่ะมันอยู่ในตำหนักน้อยนะมันมีกำแพงอยู่ไอ้ถนนนี้ก็ไปตำหนักไอ้ถนนนี้ก็ไปตำหนัก และตรงกลางเป็นสนามหญ้า แล้วก็ข้างๆนี่เป็นถนนใหญ่ข้างๆเนี่ยเป็นถนนใหญ่ไปนู่นเลยแล้วก็ที่ใต้ก็เป็นถนนใหญ่รอบ ไปชายทะเล แล้วไอ้ทางนี้ก็เข้า จาก ประตูใหญ่อะ ทางเสด็จนะเข้าไป แล้วก็ถนนทางหลังตำหนักนี่ เป็นถนนองครักษ์เข้ามาแล้วก็ออกมาตำหนักใหญ่ นะ
พ่อจำพระองค์ท่านได้ไหมฮะตอนที่เราไปถวายงานรับใช้เนี่ยเราถวายการรับใช้มากี่ปีครับนานไหม
ก็ ทั้งหมด30 ไอ้29 ปีไอ้49 ปีอะ49 ปีนี่หมายความว่าเราเข้านะ ไอ้มันไม่ใช่เดี๋ยวก็มันผิดไปหน่อยคือว่า49เนี่ยปีแรกที่ว่า95นะผมก็ทำปีเดียว พอได้ล่วงกลับผมก็ออกแล้วก็ พอซักผ้าซักอะไรเสร็จก็เข้าขังผมก็ออก แล้วมาเข้าปี505ทีนี้ก็ทำตลอด มาปลด2543ช่วงนั้นนะ
แสดงว่าคือก็ได้ใกล้ชิดพระองค์ท่านเห็นพระองค์ท่านบ่อยไหม
ก็ ถ้าว่าในหลวงก็ เวลาเราทำงานนะท่านจะลงทรงเรือใบเราก็นะเราก็ทำงานอยู่ข้างๆข้างๆตำหนัก บางทีก็ทำบนตำหนักอะไรแบบนั้นนะแล้วแต่ ต้องมีโอกาสบางทีก็ทำไอ้ที่ ดาดฟ้า บางทีในหลวงท่านลงไปเราก็ต้องขึ้น ก็ให้เราขึ้น ทีนี้พอในหลวงเสด็จมา ก็เราก็ต้องหลงพอหลงพับมาส่วนกัน มาแล้วกระไดขึ้นพะเนี้ย เราก็ส่วนพะเนี้ยเราก็ต้องหยุด มันใกล้ชิดกัน
แล้วพระองค์ท่านถ้าเกิดพูดภาษาชาวบ้านเนี่ยเป็นคนใจดีไหม
ก็เราพูดธรรมดาอย่างเนี้ย แต่ว่าในหลวงนะ แต่ว่าพอเสด็จกลับทิ้งท่านก็รับสั่ง การทำงาน ทำเรื่อยๆมันจะไม่เหนื่อย ถ้าหากว่าเราไม่ค่อยทำพอนั้นไปทำมันก็เหนื่อย ท่านจะอธิบายให้ฟังว่าเนี่ย แล้วก็ผมก็อยู่ได้แค่2 ปีที่ว่าอยู่กับไอ้หลวง แต่ตอนหลังก็ลงมาหาเสด็จย่าว่าคือว่าเขาเปลี่ยนตำแหน่งลงมา <coughs> คือว่าที่ หัวหน้าโดนตำหนิ ผมก็ลงมาทำที่ ตำหนักอะ ทีนี้ มันลกผมก็ลวง ไอ้ใบไม้ที่ข้างล่างนะข้างล่างที่นั่นออก เขาไม่เข้าหรอกผมงานก็กลัว เขาก็ให้ผมลวกออกแล้วก็ตั้งแล้วเขาแบกไปทิ้ง แล้ว <coughs> เสร็จแล้วผมก็ ไอ้ยาให้หมูอะที่ว่าไอ้ยาญี่ปุ่นนะมันมีอยู่4 ผืน ในที่วง น้ำพุ ติดกับตำหนักเนี่ย คือว่าน้ำพุอยู่นี้ตำหนักอยู่อย่างนี้ พอเราทำอยู่เราร้อนอ่ะ ท่านก็ถามว่า ร้อนไหม นี่ไอ้เราพูดและช้าซับไม่เป็นก็อึกอักท่านบอกว่าให้พูดตามธรรมดา ให้พูดธรรมดา ที่ท่านก็ถามว่าแล้วก็พูดครับครับครับอย่างเดียวครับผมครับผมอย่างเดียว <laughs> <laughs> ไม่ได้พูดราชาศัพท์หรอก ท่านก็รู้ว่าเราเป็นชาวบ้านนอก แล้วท่านก็รับสั่ง ให้ข้าหลวงอะ เอาน้ำส้มคั้นมาให้คนทวนฐาน แล้วก็มีฐานแทบทุกวันแหละ แล้วก็ท่านก็ มีอะไรล่ะมีไอ้พวกเงาะ พวกมังคุดที่ท่านเขาก็เอามาให้
แค่ไหน
ก็ประทับใจ <laughs> เพราะว่า คนอื่นนี่จะไม่ได้หรอกมีผมคนเดียวที่ว่าได้ฐานอยู่ตรงนั้น แต่ว่าพอเขาให้แล้วเราก็ไปทานข้างนอกก็ไม่ได้ทานตรงนั้น <laughs> ก็ไปทานข้างนอก แต่พอเสร็จแล้วเราก็เข้ามาทำใหม่
แล้ว พระองค์ท่านได้พระราชทานอะไรให้อีกบ้างฮะนอกจาก
ก็
สิ่งของ
มีเรียนมีอะไรท่านให้ท่านประธาน
ยังเก็บไว้อยู่ไหมฮะ
ไม่มีแล้วผมใส่ว่าผมไม่ได้ชอบพระอะไรเขา ก็ ใส่ว่าก็หายหมด แล้วก็ที่ในหลวงพระราชทานครั้งแรกก็คือ เรียน อะไรก็ เรียนพระปรอ แต่พอเก็บไปปั๊บก็หายหมดยังเหลืออีก อันละสองอันก็ผมก็ให้ลูกไป <laughs> ให้ที่เขาเด็บตรงนี้เรียนตรงนี้ที่เขาเด็บ
แล้วนอกจากที่เหรียญนะฮะมีซองอะไรมาด้วย
ก็สองเงินเนี่ยครับพระราชฐานนี่เนี่ยสองคนนั้นเนี่ยนะ เนี่ยมันจะเป็น อันนี้50 ใบ เงินบาทอะเนี่ยอย่างเนี้ย50 ใบ แล้วก็อันนี้ แบงค์5นี่ เนี่ย4 ใบ 2,000
เปิดให้ดูหน่อยนะครับ
ฮะเนี่ยแบงค์5เนี่ย
นี่ได้มาตั้งแต่สมัยไหนครับพ่อ
ผมก็จำไม่ได้แล้ว <laughs> ผมก็จำไม่ได้แล้วนานแล้ววะนี่เรียนเนี่ย นี่เรือสองเดียวนะแล้วก็รันพวกรักหมด
อืม แต่ว่าคือเก็บมานานมากแล้ว
นานแล้ว
ได้เงินพระราชทานค่าอะไร
ผมไม่ได้ใช้เลยนะเงินพระราชทานเนี่ย
ได้เงินพระราชทานเป็นค่าอะไรเนี่ยฮะ ค่าทำไมท่านถึงพระราชทานให้
ก็ เขาเวลาท่านกลับ เวลาท่านกลับท่านพระราชทานให้ คนละ 2,000 2,000 2,000 ทุกครั้งอะ แต่ ก็ไม่ใช่ทุกปีนะ มันจะว่าเป็นปีหรือ2 ปีซ้อนกันอะไรแบบนี้ท่านจะไม่ได้ ให้ทุกปีทุกปีไม่ใช่
อืม พ่อถือขึ้นมาที่มือสองข้างนี้
เนี่ยเลย อันนี้ใช่ไหม
ครับ
นี่ฮะ
ตอนที่ได้รับพระราชทานครั้งแรกพ่อรู้สึกไงบ้าง
ก็ดีใจอะครับ